การต่อจิ๊กซอว์เป็นงานอดิเรกชิ้นหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมันช่วยฝึกความอดทนและสมาธิได้เป็นอย่างดี แถมเวลาที่ต่อเสร็จออกมาเป็นภาพแล้วทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่เราสามารถทำสิ่งหนึ่งได้สำเร็จ แต่ว่าวันนี้เราจะขอแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ Infinite Galaxy Puzzle ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เหล่าคนรักการต่อจิ๊กซอว์ทั้งหลาย มีงานอดิเรกทำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ที่ออกแบบมาให้เริ่มต่อจากส่วนไหนก่อนก็ได้ และสามารถต่อรูปแบบไหนยังไงก็ได้ โดยที่ไม่มีขอบเขตจำกัดใดๆทั้งสิ้น จิ๊กซอว์ชิ้นนี้สามารถทำไปได้เรื่อยๆ โดยมันถูกตกแต่งเป็นรูปของภาพทางช้างเผือก และมีต้นแบบมาจากทฤษฎี Klein Bottle ที่เป็นพื้นผิวที่ไม่มีขอบ และไม่มีวันสิ้นสุด ตัวจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นนั้นจะเป็น3มิติ ทั้งด้านใน ด้านหน้า และด้านหลัง นั่นหมายความว่าเราสามารถกลับด้านตัวต่อแต่ละตัว และต่อไปอีกเรื่อยๆ อย่างไม่จำกัดรูปแบบตายตัว และถึงแม้จะไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดของมันมาก่อน แต่ก็สามารถเดาออกได้ว่า ภาพต่อไปมันควรจะเป็นอย่างไร ซึ่งเวลาที่ต่อลงไป มันก็จะดูเหมือนเคลื่อนที่ไปทีละนิดทีละนิดนั่นเอง มันทำออกมาจากแผ่นไม้อัด มีทั้งหมด 133 ชิ้น ซึ่งมันได้ถูกส่งเข้าประกวด และได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย เนื่องจากเปรียบเสมือนการยก Galaxy มาวางไว้บนโต๊ะ ว่าแล้วก็มาชมคลิปกันดีกว่าครับ ว่าจิ๊กซอว์ Infinite Galaxy Puzzle นี้จะทำงานอย่างไร สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในการต่อจิ๊กซอว์หรืออยากที่จะหางานอดิเรกทำเล่นๆ ยามว่างแบบทำไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด Infinite Galaxy Puzzle ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Infinite Galaxy Puzzle จิ๊กซอว์ที่ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ท่านเพื่อนชอบก็กดไลค์ถูกใจให้กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ